วิธีปรับตัวอักษรในแชทไลน์ล่าสุด ให้เราแตะที่แอป Line ตัวอย่างในคลิปจะแตะไปที่แชทของเพื่อนก่อนนะครับ เช่น พิมพ์คำว่าสวัสดีครับ กินข้าวเที่ยงหรือยัง ขนาดตัวอักษรจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเราต้องการปรับขนาดของตัวอักษร แตะที่หน้าหลักซ้ายมือล่างสุด แล้วให้เราเลื่อนมาที่หัวข้อทั่วไป แตะที่แชท ต่อไปให้เราแตะที่ขนาดตัวอักษร ตัวอย่างในคลิปจะเลือกใหญ่มากนะครับ ซึ่งเราสามารถปรับได้ตามความเหมาะสมของเรา ให้เรากลับมาดูหน้าแชท ขนาดตัวอักษรในแชทก็ถูกเปลี่ยนไปเรียบร้อยนะครับ ทำง่ายๆ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ